เบลล่าเดินสวยสับพร้อมบอดี้การ์ดสุดหล่อ โสดสวยและรวยมากเลยค่ะสำหรับนางเอกสาวเบลล่ารานี เพราะว่าอย่างที่รู้กันดีว่าตอนนี้เบลล่านั้นโสดไม่มีเจ้าของหัวใจ ขอเดินหน้าทำงานในวงการบันเทิง และดูแลครอบครัวอย่างเต็มที่ ซึ่งตอนนี้นอกจากงานละครงานอีเวนต์งานถ่ายแบบแล้ว เบลล่ายังรับเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าเอาไว้กว่า สามสิบ ตัวเลยทีเดียว ยิ่งเวลาที่ต้องออกจากบ้านด้วยแล้วบอกเลยว่าสวยเป๊ะตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังเป็นนางเอกสาวที่สวยทั้งภายในและภายนอกเลยล่ะค่ะ เพราะว่าเธอนั้นชอบทำบุญมากๆ ล่าสุดเบลล่าก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองที่เดินสวยโชว์หุ่นสุดเป๊ะมาแต่ไกล ใส่ชุดสีเขียวเอวลอยนิดๆพอใจสั่น โดยเบลล่าโพสต์ภาพพร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า หลบหน่อยตัวแม่จะเดิน เป็นตัวแม่ทั้งทีจะมาแบบธรรมดาก็ไม่ได้ นอกจากความสวยสับแล้ว เบลล่ายังมาพร้อมกับบอดี้การ์ดสุดหล่ออีกหลายคนเลยล่ะค่ะ แฟนๆเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยว่า ตัวแม่จะแคร์เพื่อ นายหญิง หลบหน่อยตัวแม่มา สวยเท่แบบตัวแม่ ตัวแม่มาทั้งทีมีหรอที่จะมาแบบธรรมดา สมแล้วค่ะที่เป็นซุปตาเบอร์ต้นๆของเมืองไทย และยังมีคอมเมนต์อื่นๆอีกมากมาย